รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel วันนี้นะคะ เรามาสอนเรื่อง TikTok กันค่ะ อยากให้คลิปปังใน TikTok ต้องเลือกใช้เสียงให้เป็นกันนะคะ ปัจจุบันค่ะแพลตฟอร์ม TikTok ได้รับความนิยมอย่างมาก ใครๆก็สามารถเป็นคนดัง หรือเป็นดาว TikTok ได้ โดยไม่มีข้อจำกัดเหมือนแพลตฟอร์มอื่นๆ TikTok นะคะไม่มีไลฟ์สไตล์ที่ตายตัวทำให้ทุกคนมีโอกาสที่จะเป็น content creator ได้เท่ากัน ไม่ว่าจะอายุน้อย วัยรุ่น วัยทำงาน หรือแม้กระทั่งคุณป้า คุณลุง คุณยาย ก็สามารถเป็นดาว TikTok ได้ภายในชั่วข้ามคืนถ้ามีคอนเทนต์ดีๆค่ะ เมื่อเราสนใจอยากเป็น content creator หรือเป็นดาว TikTok แล้ว มาดูกันค่ะว่าจะทำยังไงให้คอนเทนต์ของเราปัง ติดชาร์ต ยอดแชร์ถล่มทลายกันค่ะ สิ่งสำคัญของ TikTok นะคะ คือการเลือกใช้เสียงค่ะ การเลือกใช้เสียงใน TikTok สำคัญอย่างไร การสร้างคอนเทนต์ใน TikTok นะคะ มันเป็นการนำรูปนำภาพเคลื่อนไหวนำเนื้อหามารวมกันค่ะ และเสียงค่ะของ TikTok จะทำให้คลิปเรามีความเพลิดเพลิน มีความสนุกสนาน ดังนั้นให้เราเลือกใช้เสียง ใช้เพลงนะคะ ใช้เอฟเฟกต์ที่ดี ก็จะช่วยทำให้ TikTok ของเราหรือคลิปที่เราลงใน TikTok เนี่ยมีผู้ติดตามเยอะขึ้นค่ะ โดยประโยชน์ของการใช้เสียงใน TikTok เนี่ยหรือความสำคัญของการใช้เสียงใน TikTok นั่นคือ หนึ่ง เชื่อมต่อกับคนดูได้ดีกว่าค่ะ เสียงใน TikTok นะคะ ถ้าเราสามารถทำเสียงให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็มีแนวโน้มว่าจะช่วยเชื่อมต่อระหว่างคนดูกับครีเอเตอร์หรือว่าคนดูกับเราให้มีความสนุกมากขึ้น ให้มีความสุข ให้เขารู้ว่าเขามาช่องเนี้ยเสียงอย่างเงี้ยมันคือคุณแน่นอน เปิดคลิปมาปุ๊บวันนี้อยากฟังเสียงหัวเราะดีๆ ต้องมาคนนี้แหละ ฟังเขาหัวเราะแล้วเรามีความสุขตามไปด้วย รวมถึงการใช้เสียงเนี่ยสามารถทำให้คนดูเข้าถึงและเข้าใจไลฟ์สไตล์ของครีเอเตอร์ได้มากขึ้นค่ะ อย่างที่สองค่ะ การใช้เสียงใน TikTok ทำให้วิดีโอดูสนุกและน่าสนใจมากกว่าเดิม แน่นอนค่ะว่าคลิปที่มีเสียงเพลงหรือเสียงพากย์ย่อมดีกว่าวิดีโอที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะจะทำให้ตัวคลิปเนี่ยดูง่ายน่าสนใจและก็ดึงดูดคนดูได้มากขึ้นค่ะ อย่างสุดท้ายค่ะ เสียงสามารถบ่งบอกตัวตนของเราได้ เพลงหรือเสียงนะคะ จะทำให้คนดูรู้จักตัวตนเรา รู้จักเอกลักษณ์ของเรา รู้ว่าแนวทางของช่องของเราใน TikTok ของเราเนี่ยเป็นอย่างไร สายตลกหรือเปล่า สายหวานหรือเปล่า สายเกาหลี สายเที่ยว สายกิน ซึ่งคนดูค่ะ เขาสามารถเลือกคอนเทนต์ที่เหมาะกับตัวเอง เลือกคอนเทนต์ที่เขาอยากจะดู ถ้าเขาเลือกแล้วค่ะ เราอาจจะเป็นหนึ่งที่อยู่ในใจของเขาก็เป็นได้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าแล้วจะใช้เสียงอย่างไรให้คนติดตามเรามากขึ้น อย่างแรกค่ะ ต้องเลือกใช้เสียงที่กำลังอินเทรนด์หรือเพลงที่กำลังมาแรงมาเป็นอยู่ในกระแสนะคะ เพลงไหนเทรนด์ไหนกำลังมา ถ้าเป็นดาว TikTok จริงๆนะคะ เราต้องทันทุกกระแสค่ะ ลองหยิบมาใช้ดูในคอนเทนต์ของเราว่าสามารถเข้ามา mix หรือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเทนต์ของเราได้อย่างไร อย่างที่สอง ใช้เสียงเพลงที่เข้ากับจังหวะในวิดีโอ บางทีเราทำอัดวิดีโอแล้วนะคะ มีพากย์แล้ว การใช้เสียงเพลงมันเป็นการกระตุ้นเข้าไปนะคะ เพิ่มอารมณ์ เพิ่มอรรถรส หรือเพิ่มความ smooth ให้กับการรับชมคลิปของเราใน TikTok ได้ค่ะ อย่างที่สาม ใช้เสียงพากย์ที่เข้าถึงง่าย เสียงพากย์อย่างเงี้ยค่ะ แบบ voice over เนาะ จะทำให้คนดูเหมือนได้ฟังครีเอเตอร์พูดโดยตรง เสมือนได้พูดคุยกันจริงๆ รู้สึกสบายและรู้สึกเป็นกันเองมากขึ้นค่ะ โดยเสียงพากย์นะคะ อาจจะเป็นเสียงที่เรา พูดอยู่แล้ว เสียงที่เราดัดขึ้นมา เสียงที่เป็นภาษาถิ่น หรือเสียงใดๆก็ตามที่เราสามารถใช้เสียงตัวนี้ได้บ่อยๆ ให้เป็นเอกลักษณ์ที่คนดูจำได้ค่ะ อย่างสุดท้ายค่ะ การใช้เสียง sound effect sound effect ตัวนี้จะช่วยเรื่องเพิ่มอรรถรสค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราทำคอนเทนต์แบบมีจุดที่มี peak ๆอ่ะ เราอาจจะใช้เพลงที่เป็นค่อยๆ บรรยายเริ่มขึ้นขึ้นขึ้นจนถึงที่จุด peak เราก็ใส่ sound effect ให้เป็นเปี้ยงปังให้เกิดความสนุกให้มันเร้าใจคนฟังมากขึ้น ตรงนี้ค่ะคนฟังก็จะมีความอินมีความสนุกกับเรามากขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะเหล่าครีเอเตอร์การใช้เสียงเนี่ยก็ไม่ยากไม่ง่ายเนาะลองนำเทคนิคที่พูดในคลิปนี้ลองไปทำกันดูนะคะ แน่นอนค่ะว่านอกจากเสียงการเป็นดาว TikTok ให้มีคนติดตามเยอะๆเนี่ยเราต้อง create เก่ง เราต้องขยัน เราต้องมีวินัยในการสร้างสรรค์ผลงาน และที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ ก็คือความสนุกในการทำคอนเทนต์ ถ้าเรามีความสุข มีความสนุกในการทำคอนเทนต์แล้ว ความสนุกความสุขเหล่านั้นที่เราทำเนี่ยก็จะส่งต่อออกมาจากคอนเทนต์จนผู้ฟังหรือผู้ชมสามารถสัมผัสถึงความสุขที่เราทำคอนเทนต์เหล่านั้นได้นั่นเองค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ